โอ้ยมันเมื่อยมันเมื่อยเปื้อนแล้วไอ้ไอ้ชูหนึ่งสองสาม คือตอนนี้เขาก็จะพาทุกคนนะ พาทุกคนไปชมไอ้ทะเลเวียดนามนะฮะทะเลเวียดนามที่จะพาขึ้นเรือไปด้วยฮะทุกคนเออแต่ไม่รู้ว่าเรือมันเป็นยังไงผมไม่รู้เรือนะ ทุกคนก็น่าจะรู้รอเรือรอเริง โอเคทุกคนคือตอนนี้ก่อนจะไปชมคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง ทีทีโนหนึ่งกันด้วยนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้มีโอกาสถ่ายคลิปแต่ว่าต่อไปอาจจะไม่มีโอกาสถ่ายคลิปอีกแล้วเนื่องจากว่า เราอยู่ เออเราอยู่หอพักนั่นแหละเออโรงเรียนก็มันแบบ เออมันไม่มีโอกาสถ่ายคลิปเลยทุกคนเออคืออยู่พี่มันแม่งโชคดีที่สุดแล้วกูอยากพักแบบนี้ตลอดเลยโอ้โห อยากพักแบบนี้ตลอดเลย วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเนี่ยเออแบตเตอรี่แม่งอีทลำน้อยเดียวนะแบตเตอรี่นะทุกคนโอเคในเมื่อพร้อมกันแล้วก็เขาน่าจะออกประมาณอ่ะ <coughs> ประมาณแปดโมงฮะทุกคนตอนนี้ก็ หกโมงเช้านะฮะ แปดโมง หกโมงเช้าเจ็ดนาทีแล้วตอนนี้โอเคเขาก็จะเกียมไปเกียมขึ้นรถขึ้นรางนะฮะทุกคนไปลุยสายเดี่ยวอีกแล้วทุกคนเนื่องจากว่ารถมันเหลือทุกคนเออรถมันเหลือแล้วก็ไป ไปขี่อัน <coughs> ไปขี่รถอีกคันทุกคนสายเดี่ยวนะคนโสดก็นี่แหละเออคนมันโสดนะว่าง่ายๆมันโสดแล้วก็ <laughs> ไปใส่แม่งคนเดียวเอโดเอาเรื่องเอาเรื่องและ ไม่ได้อุกอังอะไรอย่างนั้นทุกคนก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะน้องๆเออ คนเดียวก็ไม่เป็นไรขอแต่มีสตังค์ <laughs> ขอแต่ในกระเป๋ามีตังค์ฮะน้องๆเออขอแต่ในกระเป๋ามีตังค์แล้วก็ <laughs> คือไม่ต้องมีอะไรที่จะต้องซีเรียสอะไรฮะน้องๆเออไปใส่ก็ได้ขอแค่มีตังค์ไอ้เหี้ยเออ แล้วมีตังค์เต็ม <laughs> ตังค์เต็มกระเป๋าเนี่ยกูบอกว่า <laughs> เชิญเลยเออมึงจะไปไหนก็ไปเลยกูอยู่คนเดียวก็ได้น้องเฮ้ยอยากได้อะไรกูก็เที่ยวอะไรน้องเออโอเคเนื่องจากว่ารถเขาเจ้าติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ต้อง ต้องไต่ทงไต่เทง ลืมใส่สากมันไม่ได้นะถ้าลืมใส่สากมันเป็นไปไม่ได้เลยทุกคนเราต้องเก็บใส่สากไว้โอเค รถน่าจะไปแล้วมั้ง กวนกวนกูขนาดเลย โอ้ย จากบ้านนะดูไอ้ซุกเป็นอะไรเป็นอะไร <laughs> ใส่แว่นก่อนเป็นอะไรหากระพบกันแล้วยางมาตั้งสองมือบ่ได้พบกันก็เถอะ
โอ
เออโอ้เค
ทั้งม่วนทั้งเมื่อยเลยมื้อนี้น่ะ
ทั้งมวยทั้งมวยเออไปไปก่อนอื่นมานะครับต้องย่างเขาก่อน
ไอ้ไอ้เข้ากล้องกันได้ปะ
เออได้ได้ได้ตอนหับกันเด้อทุกคนทุกคน <laughs> โอ้ยทางไหนวะ อะไรไอ้คุณเบิ้งอยู่พี่ไหมไอ้คุณ ใส่แว่นนะไหม
วิดีโออ่ะ
ราชา วิดีโอล้วนเลยราชาราชาราชาเนี่ยอันนี้คือลูกทีมใหญ่เนาะอ่ะเป็นอะไรมาเนี่ยไปเที่ยวใส่ อ่ะ ไปในนี้เลยวะ เออไปไป อ๋อคนก็จะหลายแล้วมาทุกคน แม่เขาก็เที่ยว จักว่าวยังของมันเพื่อเออเพื่อว่าว อะไรย่างย่างผิดทางบ่เนี่ย <laughs> ย่างผิดทาง โอ้ย โอ้ใครวะ เป็นไรเหรอนะเสือ เป็นไรเหรอ เขากล้องก่อนก่อนอื่นหมดต้องเขากล้องเป็นอะไรไอลามมานี่
Đấy ấy.
เอออยู่ทองสีฟ้าเอ้ยทองสีแดงเนาะอ่ะอยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่โซปี้แล้วเนี่ย
À,
อยู่ใส่กะแนะนำหน่อยว่าสถานที่
à bây giờ là ờ, Hạ Long, Hạ Long về.
ฮัลโหลเว้ย ฮัลโหลเว้ยฮัลโหลเว้ย
Đang mua vé
แหว
đi à, đi tàu ấy, đi bằng tàu.
โมเมน ตีดิ เป็นเทเตาดิ
Tàu tàu tàu.
เตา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 โมเมนเตาคืออยู่บ้านเฮาเด้อเตาคนละเตาเด้อ <laughs> นี่ไปกับลูกทีมใหญ่นี่หัวหน้าใหญ่เมื่อวานนี่บ่ได้อยู่นำกันเมื่อวานนี่
Rồi.
เขาก็ อ่ะ เป็นอะไร คือเศร้าๆ <laughs> มีแต่ผู้เศร้าๆหมด <laughs> แม่
Thời tiết rất đẹp.
ได้นอนบ่เมื่อวานนี่น่ะได้นอนบ่ใช้คำว่าคนหายเมื่อวานนี่น่ะกะตามหา
โคตรผีบ้าเลยบอกได้คำเดียว
Hôm qua là
Chụp ảnh, chụp ảnh.
có mười chết.
<laughs>
A bốn ơi.
เอ้า
Chụp lấy phía ngoài này.
กูยาน <laughs> กูยานถือฝ่ามือ
Chụp lấy bên ngoài này đi. Bên ngoài này có nhìn thấy không?
ขอ
Được.
ขอ
Đừng quay ra đây đi.
ฮะ ไปไปไปรถเออยังเล่น
Nhanh chân, nhanh chân.
Ở đấy, chụp ở đấy, chụp ở đây. À, à bố, à bố luôn. Hả bố, phảiถ่ายรูป phảiถ่ายรูป
Chụp ảnh, chụp ảnh đi.
เออ บอกรู้สึกรู้สึกว่าเนอะมามา
À bốn nào, chụp một chút thôi.
เนอะหนึ่งสองสามเย่เลยเย่เลยหนึ่งสองสาม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วหนึ่งสองสามเออถ่ายถ่ายรูป
Anh ôm á.
เออ
À,
มามาเออคือมันก็จะแดดหน่อยหนึ่งฮะอ่ะนอน
อาจารย์
เออ
มองแล้วเนี่ยบางตะเวนกับฟ้าพอดีแบบมันบ่แดดเกินไป
เลื่อมมาเลื่อมมาเป็นอะไรมันนี่นะโอ้แดดหลายเลย
เออเพราะว่า
คือซับ อ่ะ
ใส่แว่นตาแล้วเชียร์ยาให้เจลูกอ้อมื้อนี้ฟ้าคือบดแท้
บ่ เจ้าบริ เจ้าบริหารบ่ถูกแล้วเจ้านะ
ไปละ
มาทะเลไปซื้อธงกันน้ำแว่นไปบ่ใส่ แดดเข้าตาบ่ดิ
<laughs> บริหารบริหารบ่ถึกแล้วเมื่อวานนี่ไปอาบน้ำแม่งเปียกเบิดเมื่อวานนี่
โอ้ยหลาย
อ่ะ
กินน้ำทะเลจักตะดื้อ
เออเจียปะไอ้ใส่ไอ้สุก
กระเป๋าเงิน
เออเอาไว้เจียบ่นี่นะ
อย่างนั้นถือไว้ก่อน
ถือไว้ป่ะ
ปีเข้าเลย
เขาบ่ได้กดว่ะเขาบ่ได้เก็บว่ะ
สมมุติไผบ่มีปี้เขาถิ่มลงทะเลเลย
ทีมเว้นละ
เขาตอนห้ามแล้วก็โยนหาปลากิน
ปลาสลามอยู่ปลาสลามกินเลย
อย่าว่าอย่างนั้น
เอาน้ำไป
เขาบ่ให้เอาน้ำไป เกิน
โอ้กินกินให้หมดกินให้หมดสนะ
กูก็อุกกูก็อุกอ้างแล้วนี่บ่ให้น้ำไป
บ่ต้องไอไอกินน้ำ
อ่ะสุกสุกกินซอยสุกแห้งเป็นเวรน้ำหนานี่ก็พอแห้ง
Nhựa thì ông để lại. ให้เขากินนะ Súng bằng nhựa như kiểu của mình á, để xem không dùng á, phải để lại.
โอ้เหืองามก็เนาะ โอ้ยมันเมื่อยมันเมื่อยเปื้อนแล้วไอ้ไอ้สุกเอ้ย ทั้งน้ำมันทั้งลีนทั้งไอ้สั่ง เอาเถอะ <laughs> เพื่อได้แหละเห็นน้ำมันแพงมาโอ้ ใครบอกมะนาว ใครบอกมะนาวอุ้ยเปื้อนก็แล้วน้ำ มัน
เป็นรอยกึนกึนกึนอยู่
<laughs> ดูสภาพน้ำ <laughs> ลอยขึ้นขึ้นนี่กูก็บ่ไหวแล้ว
กึนกึนกึนอยู่
อืม เออสภาพ
โอ้ยแดดเลยเว้ย
แดดกระโดกกระเดียแม่งให้เลาะถาเหือ ปกติเออตอนแรกเออคืออยู่
ถึงแล้วเสร็จแค่นี้
ครั้งเนาะ ใส่เสื้อแขนยาวพอโคตรท่อเลย อย่าให้ตกน้ำเด้อ คันตกน้ำนี่
อาจารย์มาลิดบนนี้นะทะเลสะอาดดี เออเขาพูดแล้วขี่ไม้นะบ้านเฮาลิดนะแถวว่า
มีแต่ใบไม้ใบตองเนาะ หินก็ ยังบ่ฮอดเทื่อ โอ้จักคันวะ
เรือชุด สีแดง
<laughs> สีออก คันประกันมันก็บ่จักแนวว่าแล้ว ถ้าเรือเขาถือว่ากว้างเติบแล้วเนาะ
เวลามันซนกันมัน
สองพังก็ได้ประมาณพังเดียว พังท้าย อืม โอ้ ใจเย็นบ่ได้วะ เมื่อยย่างไวเลย <laughs> บ่ทันให้สุก <laughs> เป็นหลักคุณ เบิ่ง โอ้ พอแห้ง ย่างเบิ่งย่างมาแต่หลังสุดสายตาไปแล้วเออท่าเรือเขาถือว่ากว้างเติบอ่ะ ขึ้นรถคันนี้ว่ะ
ซก
Bốn mươi, bốn mốt, ơ
หรือว่า
bốn hai. Thiếu. Thiếu chắc là đếm nhầm rồi.
แบบนี้คือสภาพของขึ้นเรือ ฮะเอาแต่สองคนพอแหละ
อ่า ฮะ
เออ
โอ้นี่นะอ่าได้โอกาสไปเออมื้อนี้พาไปเบิ่งทะเลโอ้ฮ้อนอีหลี
ใส่แว่นตากันแดดหน่อยนึง ตอนนี้บ่มีแดด <laughs> ใส่แว่นตากันแดดหน่อยนึงตอนนี้มันบ่มีแดดเนาะ
บ่มีแดดแต่ก็ต้องกันแดดไว้ป้องกันเพื่อพี่น้อง
เออ เราต้องกันแดดไว้ เออเพื่อเพื่อความปลอดภัยของเรา
อ่าแม่นแหละ
เออ <laughs> บ่แม่นหมวกกันน็อกควย
โอ้ต้องใส่เด้
ใส่หมวกกันน็อกไหม มึงบ่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
ขับขับขี่ต้องมีหมวกกันน็อกเด้
เออ
เอ
เอากี้ว่า
อ
ใส่หมวกกันน็อกบ่ได้ บักลีไซมึงเฮ็ดหยังมึงอยากนอนวะ ลีไซ อยากนอนบ่
โอ้ยนี่สิ่งที่ไม่อยากนอนโอ้วันนี้ เมาข้าง พี่น้อง มาลองกินเบียร์
จักขวดกูบ่ได้กินกูนอนอย่างเดียว กูนอนอย่างเดียวแต่ ผู้เดียวกูเฮ็ดบ่มีว่า เอาแฮง
Chứ đừng đứng ở giữa như chú đang lái.
เอมุมนี้ ปีนมามุมนี้ ฮะ เอามา เอาแล้ว เอา